วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีน วะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีม อัลลอฮุมมะศ็อลลิวะซัลลิมอะลาซัยยิดินามุฮัมมัด วะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิอัจมาอีน อัมมาบะ เรียนอาจารย์ประสานชะรีฟศรีเจริญนายกสมาคมคุรุสัมพันธ์อิสลามแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ที่เคารพ ครับผมฮัจยีมันซูร เพ็งสะและ ในนามตัวแทนคณะกรรมการจัดงานคณะครูผู้ปกครองตลอดจนพี่น้องชาวคลองลาดพร้าว รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านได้สละเวลามาเป็นประธานพิธีเปิดงานรวมน้ำใจสู่อิมาเราะตุดดีน67ในครั้งนี้ การจัดงานในครั้งนี้กำหนดให้มีขึ้น2วันด้วยกันคือ วันเสาร์ที่7และวันอาทิตย์ที่8เดือนธันวาคมพุทธศักราช 2567 ซึ่งในวันนี้ตั้งแต่เวลา 13.00 น.ถึงเวลา 19.00 น.ที่ผ่านมา มีการแสดงกิจกรรมของนักเรียนภาคฟัรดูไอ ระดับชั้นปีเตรียม ชั้นป.1 ถึงชั้นป.9 และค่ำคืนนี้ตั้งแต่เวลา 20.30 น.เป็นต้นไป มีการทดสอบศอลาวาตยานบี 6 สถาบันชิงถ้วยนายกสมาคมคุรุสัมพันธ์อิสลามแห่งประเทศไทยณพระบรมราชูปถัมภ์ โรงเรียนอิมาเราะตุดดีนและศูนย์อบรมจริยธรรมอิสลาม ภายใต้การบริหารงานของคณะกรรมการอิสลาม คณะกรรมการมัสยิดอิมาเราะตุดดีนได้เปิดทำการเรียนการสอนศาสนามาอย่างต่อเนื่อง โดยใช้หลักสูตรของสมาคมคุรุสัมพันธ์อิสลามแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ สังกัดหน่วยสอบที่ 4โรงเรียนริดวานุลอิสลาม ปัจจุบันมีนักเรียนภาคฟัรดูไอทั้งหมด146คนครูฟัรดูไอ12คน ครูสอนกอรีมุรอตัน4ท่านด้วยกัน วัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้ 1. เพื่อส่งเสริมเชิดชูเกียรติประวัติของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม 2. เพื่อรำลึกถึงบรรพชนคนรุ่นก่อนที่ไว้วางรากฐานอันดีงามในด้านศาสนา 3. เพื่อเป็นการเพิ่มทักษะของนักเรียนทางด้านวิชาการศาสนา 4. เพื่อให้นักเรียนมีทักษะกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออก 5. เพื่อเป็นการพบปะของคณะครูผู้ปกครองและนักเรียนโรงเรียนอิมาเราะตุดดีน 6. เพื่อเชื่อมความสัมพันธ์อันดีงามระหว่างหมู่คณะของผู้ที่มาร่วมงานตลอดจนพี่น้องชาวคลองลาดพร้าว 7. เพื่อหารายได้ใช้ในกิจการของมัสยิดและโรงเรียนอิมาเราะตุดดีน บัดนี้ได้เวลาอันเป็นบารอกัตเป็นสิริมงคลครับผมขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ประสานชาริฟศรีเจริญประธานพิธีมอบประกาศนียบัตรแก่นักเรียนที่จบภาคฟัรดูอัยประจำปีการศึกษาพุทธศักราช 2566 ระดับชั้นป .4 ระดับชั้นป .6 และระดับชั้นป .9 พร้อมกล่าวโอวาทและขอดุอาเปิดงานขอเรียนเชิญครับ